ครับสวัสดีครับ ผมนายดุลสุดใจ นักศึกษา ศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยกศน.อำเภอแก้งสนามนาง ระดับม.ต้นครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายจำปาใจสวรรค์เป็นนักศึกษากศน.อำเภอแก้งสนามนางระดับม.ปลายครับ
ครับวันนี้นะครับ ฐานเรียนรู้ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ ของกศน.อำเภอแก้งสนามนาง ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในฐานเรียนรู้ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ โดยนำ สองเงื่อนไขสามหลักการสู่ความสมดุลในด้านสี่มิติ สองเงื่อนไขคือมี ความรู้คู่คุณธรรม สำหรับความรู้นะครับเราต้องมีองค์ความรู้คือ รู้อุปกรณ์ รู้วัตถุดิบ รู้การทำ รู้ระยะเวลาที่ใช้ ให้เหมาะสมให้ถูกต้องตามกาลเวลา สำหรับคุณธรรมนะครับ เราต้องมีความรับผิดชอบในการทำปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ ต้องมีความอดทนในการทำเพื่อจะให้ได้ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ และเราต้องมี ในส่วนของการความแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นความรู้การแบ่งปันให้เพื่อนบ้านให้ชุมชนได้รับความรู้และได้ใช้ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพที่เราทำ ผ่านสองเงื่อนไขแล้วนะครับต่อไปก็สู่ สามหลักการนะครับสามหลักการนะครับสามหลักการคือ มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันนะครับความพอประมาณคือ เราต้องมีความพอประมาณในการ พอประมาณในการนำวัสดุมาทำ มีความพอประมาณในการ ที่เราทำปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ ให้เหมาะสมในการทำนะครับ สำหรับผลนะครับคือเรารู้จัก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นำวัสดุมาใช้ในการทำปุ๋ยน้ำหมัก ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับสำหรับภูมิคุ้มกันนะครับ เเรามีการวางแผนในการทำปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน เพื่อเพิ่มรายได้ในการ ที่เราทำปุ๋ยน้ำหมักไปใช้ในแปลงผัก เราไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เป็นภูมิคุ้มกันอีกด้านหนึ่งในครัวเรือน เราได้ใช้ความรู้ในสามหลักการนะครับก็สู่ความสมดุลในสี่มิติคือเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมนะครับ เศรษฐกิจคือหลังจากที่เรามีปุ๋ยน้ำหมักใช้เองนะครับมีปุ๋ยน้ำหมักใช้เอง เราสามารถ นำปุ๋ยน้ำหมักตรงนี้ไปใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว ที่เหลือนะครับเราก็ ที่เหลือในการใช้การรับประทานในครัวเรือนเราก็แบ่งปันให้กับ ชุมชนหมู่บ้านนะครับส่วนที่เหลือในการแบ่งปันเราก็นำไปขายเป็นรายได้ให้กับครอบครัวนะครับเป็นทางด้านเศรษฐกิจให้กับครัวเรือนได้นะครับ ส่วน สังคมนะครับคือการแบ่งปันนะครับแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำหมักที่เราผลิตได้เองไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับคือเราแบ่งปันให้กับสังคมและเป็นการสู่สังคมสำหรับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเราได้นำ วัสดุดิบวัตวัตวัตถุดิบนะครับที่เรามีในในครอบครัวในพื้นที่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นพืชผัก นะครับพืชผักสวนครัวผลไม้ที่เราปลูก กินเองใช้เองในครัวเรือนนำมาทำเป็นปุ๋ยน้ำหมัก นะครับส่วน ส่วนเศษวัสดุต่างๆเราก็ไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ สามารถลด ในส่วนของสิ่งแวดล้อมลดมลพิษทางอากาศ แทนที่เราจะนำเศษพืชผักไปทิ้งเรานำมาทำเป็นปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพแทนที่เราจะทำนำเศษ วัสดุจากใบไม้ใบหญ้าต่างๆไปเผาไปสุมทิ้ง ทำให้เกิดมลพิษต่อทางอากาศเราก็มาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยน้ำหมักใช้นะครับเป็นการลด ในส่วนของ ธรรมชาติ สร้างธรรมชาติส่งเสริมธรรมชาตินะครับอีกส่วนหนึ่งคือทางด้านวัฒนธรรมนะครับเมื่อเรามีองค์ความรู้มีการแบ่งปัน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับนำไปสู่การ ให้ในชุมชนในในในชุมชนในสังคมได้รับรู้ว่าการทำปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ ในการนำไปไปทำเป็นพืชผักสวนครัวใช้ในครัวเรือนนะครับความรู้ต่างๆเราก็สามารถแบ่งปันเข้าสู่ชุมชนกลายเป็นวัฒกลายเป็นวัฒนธรรม ในการทำปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์กลายเป็นวัฒนธรรมในการปลูกพืชผักสวนครัวในหมู่บ้านชุมชนต่อไปครับ ผมได้นำเรียนให้คณะผู้ศึกษาดูงานได้ทราบนะครับเกี่ยวกับ องค์ความรู้นะครับหรือว่าวิธีการปฏิบัติในการทำปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพนะครับอุปกรณ์เรามีถังน้ำหมักนะครับถังน้ำหมักที่จะใช้ในการหมัก แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาล เป็นการเป็นการขยายหัวเชื้ออะไรต่างๆแล้วก็พอดสองนะครับพอดสอง พอดสองที่เราจะทำใช้นะครับอันดับแรกเราต้องหั่นหั่นวัสดุไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ที่ทางศูนย์ได้นำมาอธิบายหรือว่าอธิบายในการทำคือเป็นต้นกล้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืช เศษพืชผักเศษผลไม้ต่างๆสามารถนำมาทำได้นะครับแต่วิธีการทำวันนี้เราจะสาธิตในส่วนของต้นกล้วยนะครับก็ให้พิธีกรประจำฐานของเราได้ ทำให้ท่านดูนะครับ อันดับแรกเราต้องหั่นนะครับหั่นต้นกล้วยหรือเป็นวัสดุไม่ว่าจะเป็นฟักทอง แตงกวาหรือว่ากล้วยอะไรต่างๆ สามารถทำได้หมดนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เมื่อเรานำมาหั่นเป็นท่อนๆนะครับนำเป็นหั่นเป็นท่อนๆตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็มีส่วนผสมในส่วนของพอดอนะครับพอดอ พอพอดอสองนะครับพอดอสองเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็กากน้ำตาลตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ของเรากำลังสาธิตในการหั่นนะครับถ้าท่านผู้ศึกษาดูงานนะครับมี ไม่ว่าจะเป็นฟักทองแตงไทย หรือเศษผักพืชผักอะไรต่างๆที่อยู่ในรอบตัวของเราในพืชผักสวนครัวของท่านท่านก็นำมา เป็นปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพได้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะให้นักศึกษาประจำฐานของเรานะครับได้ทำวิธีในการ ทำน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพนะครับให้ท่านคณะผู้ศึกษาดูงานได้ดูนะครับ เป็นการใส่พอดอนะครับพอดอที่ มีส่วนผสมในส่วนของการทำปุ๋ยน้ำหมักนะครับพอดอตัวนี้เราก็สามารถไปทำไปใส่ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะครับ หลังจากใส่พอดอแล้วก็เติมด้วยกากน้ำตาลนะครับ เติมด้วยกากน้ำตาล อัตราส่วนนะครับอัตราส่วน ถ้าวัสดุสามกิโลนะครับพอดอก็ครึ่งซองกากน้ำตาลก็ประมาณสามกิโลเช่นกัน
หนึ่งต่อสาม
เติมด้วยน้ำเปล่านะครับเติมด้วยน้ำเปล่าพอประมาณนะครับ
หนึ่งต่อสาม
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน หลังจากคนให้เข้ากันแล้วนะครับเราก็ปิดเราก็ปิดทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับเจ็ดวัน เจ็ดวันเราก็มา ทำการคนอีกครั้งหนึ่งนะครับคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่า วัตถุดิบที่เราทำมันได้ย่อยสลายไปพร้อมที่ใช้งานหรือไม่นะครับ หลังจากที่ วัตถุดิบย่อยสลายแล้วเราก็ทำไปกับทำไปเป็นการขันกันกรองใส่ขวดแล้วก็จะได้มาประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับหลังจากตัวนี้เป็นเป็นปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพที่ผ่านการกลั่นกรองผ่านการหมักมาแล้วนะครับ หลังอัตราการใช้ก็ยี่น้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อ ช้อนสามช้อนแกงนะครับสามช้อนแกงส่วนผสมนะครับ ครับในส่วนของฐานเรียนรู้ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนตามอัธยาศัยของกศน.อำเภอแก้งสนามนาง ก็หวังว่าท่านผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงาน จะได้นำความรู้ที่ท่านได้รับวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน ในส่วนของฐานเรียนรู้ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ ของกศน.อำเภอแก้งสนามนางก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ